แต่ว่าข่าวเช้า 5 นาฬิกาเช้านี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจรถประจำทางสาย 178 นะครับซึ่งเป็นรถเมล์ยอดอัจฉริยะครับหรือว่าสมาร์ทบัสคันแรกของขสมกครับได้มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาติดตั้งเพื่อที่จะมีการเพิ่มความมั่นใจต่อการใช้บริการของประชาชนครับ นายสถาพรเพชรกองหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการเดินรถเขตการเดินรถที่ 8 องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับได้พาทีมข่าว ThaiPBS สำรวจรถเมล์สาย 178 รถประจำทางอัจฉริยะคันแรกของขสมก
ถ้าประตูปิดแล้วเนี่ยระบบจะตัดทันทีนะครับก็เพื่อป้องกัน
ซึ่งได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาติดตั้งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรถ
ไม่เกิดเหตุ นอน ได้นะครับ
โดยมีกล้องวงจรปิดนะครับมีทั้งกล่องเสียงสำหรับบริการผู้บกพร่องทางสายตา
นอกจากนั้นเราก็ยังมีไวบอร์ดกล่องเสียง ก็เดินข้างหน้าข้างหลังและด้านข้าง
มีระบบประตูรถอัตโนมัติ ระบบ GPS แสดงพิกัดรถความเร็ว ซึ่งง่ายต่อการตรวจสอบหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินด้วย ซึ่งผู้โดยสารและก็เจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจสอบตำแหน่งของรถได้ครับ
ประโยชน์ของตรงนี้ถ้าสมมติว่าผู้โดยสารเขาลืมของหรือลืมอะไร ในอนาคตข้างหน้านะเราก็จะพยายามลิงก์กับกทมเพราะว่าเรามีกล้อง CCTV หรือเมื่อมีเหตุร้ายต่างๆ เราก็จะลิงก์กับทางตำรวจนะครับต่างๆ 191 พอมีเหตุร้ายอะไรก็พอเราก็จะสามารถส่งสัญญาณไปที่ สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดได้ครับ
ขึ้นมาครั้งแรกก็ รู้สึกว่าแปลกตา ในความทันสมัย คือความสะดวกสบายคล้ายๆว่า สะอาดสะอ้านขึ้นกว่าเดิมนะครับ เหมือนกับว่ารู้สึกว่าจะปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมในขณะที่ขี่รถเมล์นะครับ
สมาร์ทบัสสาย 178 คันนี้เริ่มทดลองวิ่งรับส่งผู้โดยสารแล้วนะครับจากสวนสยามไปถนนนวมินทร์แยกเกษตรเข้าถนนรัชดาผ่านถนนลาดพร้าวและก็จากถนนรามอินทราเข้าสู่สวนสยามระยะทางกว่า 40 กิโลเมตรครับเป็นการปรับปรุงรถประจำทางที่ใช้มานานกว่า 20 ปีแล้วให้สามารถนำกลับมาใช้งานได้ตามปกติเพราะว่ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์และก็ระบบช่วงล่างใหม่ทั้งหมดครับซึ่งสามารถที่จะลดปัญหารถจอดเสียในชั่วโมงเร่งด่วนได้อนาคตนะครับเขตการเดินรถที่ 8 ก็จะมีการปรับปรุงรถประจำทางที่มีความทันสมัยและก็ปลอดภัยไม่ต่ำกว่า 600 คันด้วยกันครับ
ค่ะคุณธีรเดชก็ไปติดตามรถเมล์ต้นแบบในการปรับปรุงรถเก่านะคะเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานออกไปทางขสมก.บอกว่าอาจจะยืดออกไปได้ถึง10ปีนะคะแต่ในขณะเดียวกันการจัดซื้อรถเมล์
ครับ
NGV 480 กว่าคันเนี่ยก็คาดว่าเรื่องของระบบระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้างน่าจะชัดเจนในช่วงมีนาคมนี้ส่วนรถเมล์เก่าอื่นๆที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีก็คาดว่ากลางปีนี้ล่ะค่ะน่าจะได้ผู้รับเหมาเข้ามาปรับปรุงคุณภาพรถได้ทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ใช้รถที่มีคุณภาพดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะมา